สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องคำสรรพนาม ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 ด้านในจะมีเนื้อหาว่าอย่างไร เรามาเรียนรู้พร้อมๆกันเลยค่ะ คำแทนชื่อนี้คือคำสรรพนาม ใช้ถูกวิธีเป็นศรีแก่ผู้พูด หนูฉันผม เธอเขา เราใต้เท้า ข้าพระพุทธเจ้าและอาตมา พระองค์ท่าน คุณกัน หรือเจ้าข้า ใช้ในการสนทนามาช้านาน คำเหล่านี้แทนคำนามยามเรียกชื่อ ภาษาสื่อบอกฐานะตามกล่าวขาน ควรเลือกใช้ให้เพราะเหมาะแก่การ ทั้งบุคคลสถานที่จะดีเอย เมื่อเด็กๆได้ฟังบทกลอนไปแล้ว หลังจากนั้นเรามาสังเกตคำกันค่ะ เด็กๆจะเห็นว่าจะมีคำว่า หนู ฉัน ผม เรา ข้าพระพุทธเจ้า อาตมา กัน ข้า คำเหล่านี้นะคะ เป็นคำสรรพนามแทนบุคคลที่ใช้แทนผู้พูดค่ะ ส่วนคำว่า คุณ เธอ ใต้เท้า เจ้า คำเหล่านี้เป็นคำสรรพนามแทนบุคคลที่ใช้แทนผู้ฟังนะคะ และคำว่า เขา ท่าน พระองค์ คำเหล่านี้เป็นคำสรรพนามแทนบุคคลที่ใช้แทนผู้ที่เรากล่าวถึงค่ะ คำว่าคำสรรพนามคืออะไร คำสรรพนามนะคะ คือทำหน้าที่แทนคำนาม มีหลายชนิด คำสรรพนามที่เรารู้จักและนิยมใช้กันทั่วไป เช่น คำบุรุษสรรพนาม มาดูตัวอย่างคำสรรพนามที่ใช้แทนผู้พูดหรือผู้เขียนกันค่ะ ยกตัวอย่างคำว่า ฉัน ผม อาตมา ตัวอย่างคำสรรพนามที่ใช้แทนผู้ฟังหรือผู้อ่าน ยกตัวอย่างคำว่า คุณ ท่าน เธอ นาย ตัวอย่างคำสรรพนามที่ใช้แทนผู้ที่กล่าวถึง ยกตัวอย่างคำว่า พระองค์ ท่าน เขา มัน หลังจากเรียนรู้เรื่องคำบุรุษสรรพนามกันแล้ว ลองมาทำกิจกรรมการเรียนรู้กันนะคะ ให้นักเรียนขีดเครื่องหมายถูกหน้าคำบุรุษสรรพนาม ในกิจกรรมการเรียนรู้มีคำศัพท์คำว่า ภูเขา เธอ นกเอี้ยง พระองค์ ต้นไม้ ดิฉัน ข้าพเจ้า ชาวไทย คุณ ท่าน อาตมา นอนหลับ เด็กๆลองดูกันนะคะ ว่าคำศัพท์เหล่านี้คำใดเป็นคำบุรุษสรรพนามกันบ้าง ลองทำดูนะคะ หลังจากที่เด็กๆทำเสร็จแล้ว เรามาเฉลยกิจกรรมการเรียนรู้กันค่ะ คำที่เป็นคำบุรุษสรรพนาม มีคำว่า เธอ พระองค์ ดิฉัน ข้าพเจ้า คุณ ท่าน อาตมา เป็นยังไงบ้างคะ เด็กๆทำถูกกี่ข้อเอ่ย เป็นยังไงบ้างคะเด็กๆ หลังจากเรียนจบแล้ว เด็กๆอย่าลืมทบทวนบทเรียนกันนะคะ